เช้านี้มาดามออกมาติดตามนะคะ ต้นที่มาดามซื้อ ที่กรุงเทพเนาะแล้วกลับมาทำคลิปกับวิธีการเลือกซื้อ บอนดำสตูลกระดูกชมพูสีแจ่มของมาดามนะคะ เพื่อนจำได้ไหมคะว่ามันมีอยู่ ใบหนึ่งที่ว่าใบที่3ที่งอกมาระหว่างที่ มาดามยังไม่กลับมาใบที่3แล้วมาดามบอกว่า สีดูไม่ค่อยแจ่มสีเหมือนสีธรรมดา เหมือนเกรดธรรมดานะคะวันนี้ผ่านไป2วัน นะคะเขาแก่ขึ้นปรากฏว่าตามมาดูกันเอาล่ะ ต้นนี้ อันนี้คือใบที่ตัดสินใจซื้อนะ แล้วก็ใบที่กำลังคลี่วันก่อน ใบที่กำลังคลี่ตอนที่ตัดสินใจซื้อวันนี้สีเขาสวยมากนะสีเขาสวยมาก แล้วก็ใบที่3ที่มาดามบอกว่า เขา ได้มาหลังจากซื้อมา9วันแล้วสีเมื่อ2วันที่แล้วอ่ะไม่ชัดเลยใช่ไหมสีมาดามบอกว่าน่าจะเป็นสีธรรมดาสีไม่แจ่มเท่าไหร่แต่ว่าพอเขาใบแก่ขึ้นมาเพื่อนๆคะ สีเขาเข้มขึ้นนะ นี่คือเกรดสีแจ่มที่เป็นเกรดสีแจ่มพลัดจริงๆ ค่ะนี่นะคะพิสูจน์ได้เลยว่าถ้าเป็นสีแจ่มแล้วเนี่ยออกมาตอนแรกมาดามก็ท้อใจเนาะว่า มันใบที่3ที่ได้กำไรมาเนี่ย มันสีไม่ค่อยแจ่มเลยปรากฏว่าวันนี้สีแจ่มขึ้นซึ่งมาดามคิดว่าพอเขาใบแก่ขึ้นมาเขาก็จะต้องสีประมาณใบ เนี้ยใบที่วันก่อนที่กำลังคลี่ ไม่ผิดหวังเลยนะคะไม่ผิดหวังเลยจริงๆสีก็จะต้องมาตัวนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ตัวนี้ จะออกมาอาการเดียวกันกับเจ้าตัวพี่ตัวนี้ไหมนะที่พอใบเริ่มแก่สีก็เริ่มเข้มม่วงเข้มชัดเจนนะ ส่วนนี้คือต้นแรกก็ให้ใบใหม่มาอีกแล้วต้นแรกที่มาดามซื้อจากเขามาวันก่อน นะต้นแรกที่ซื้อจากเจ้าเดียวกันกับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ให้ใบใหม่มาระหว่างที่มาดามไม่อยู่ โอเคเลย พวกลูกๆชมพูต้นอื่นๆก็พร้อมใจการออกใบใหม่มาให้นะคะ ที่ซ่อนไว้ก็มีเดี๋ยวค่ะ คงต้องให้ อาหารเสริมกันสักนิด ผ่านมาอีก1วันนะคะ วันนี้วันที่3ธันวา ตามมาดู น้องสีแจ่มของมาดามมันก่อนนะคะ นี่คือใบที่ตัดสินใจซื้อนะคะ ค่ะ สียังมีอยู่เนาะ จะต้องปรับมุมเขานิดนึง ส่วนใบที่กำลังคลี่ก่อนตัดสินใจซื้อ สวยมากค่ะ วันนี้เป็นวันที่น้องสีสวยมาก นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ น้องสีออกม่วงนะคะ หน้าเข้มนะคะ สีออกม่วงหน้าเข้มนะคะ แล้วใบที่ ได้กำไรที่มาดามบอกว่าเพิ่งกลับมาแล้วก็เขาคลี่แล้วสีไม่ออกเลยนะคะ สีออกใบเขียวอ่อนๆ แล้วดูเหมือนมาดามบอกว่าน่าจะเป็นสีธรรมดา ปรากฏว่าไม่น่าใช่แล้วล่ะนะคะ น้องก็กำลังจะเป็นสีแจ่มเหมือนพี่ๆแน่นอนนะคะ เพราะว่าหน้าใบเขาเข้มขึ้น จากที่เมื่อวานหน้าใบยังเขียวอ่อนอยู่ วันนี้หน้าใบเริ่มดำเข้มขึ้นนะคะ ก็ จะชัดขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดามคิดว่าน่าจะชัดกว่านี้เนาะ ใบพี่ๆยังมีความ ชมพูอยู่เลยนะคะ นี่น่าจะเป็นใบก่อนหน้าที่มาดามจะตัดสินใจซื้อ โอ้สุดยอด นะคะ สุดยอด แต่ตัวนี้สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยมากๆ สีสวยจริงๆนะคะ